สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะทำการถอนเงินให้ดูนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะโดยการถอนเนี่ยจะถอนรายการ ห้าสิบ บาทนะครับทั้งหมด สอง ครั้งนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไป ห้าสิบ ยี่สิบ และก็ สิบ บาทนะครับใครสนใจในการทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะถอนเงินให้ดูด้วยจำนวน หนึ่งร้อย บาท โดยการถอนเงินเนี่ยจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ นะครับถึง ห้าร้อย บาทสูงสุดนะครับใครที่อยากมีรายได้เข้า Truemoney Wallet แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปจะดาวน์โหลดได้แค่ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า KittyLove นะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือในคลิปนะจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับส่วนลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นนะครับมีคลิปสอนให้ด้านล่างสามารถเลื่อนลงไปแล้วก็กดดูด้านล่างได้เลยนะครับจะเป็นวิธีการสมัครแยกไว้ให้วิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับทั้งสามคลิปผมได้ทำแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานในส่วนของเมนูต่างๆก่อนว่ามันคืออะไรนะเริ่มจากด้านบนเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะอ่าอันบนนะครับจะเป็นคะแนนเหรียญทองของเราที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน Truemoney Wallet ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับคะแนนมาในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองวิธีหนึ่งคือการเล่นเกมสองคือการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเขาก็จะแสดงรายละเอียดตรงนี้ให้เราดูนะครับแล้วก็เพชรนะตัวเพชรเนี่ยจะได้รับฟรีนะครับจากการกดรับฟรีตรงนี้แล้วก็ทำข้อเสนองานทุกๆทุกๆหนึ่งอัญมณีเนี่ยจะสำหรับทุกๆหนึ่งร้อยเหรียญทองนะก็คือเราสามารถใช้เหรียญทองของเราในการแลกเปลี่ยนได้หรือว่าคะแนนเหรียญทองในการทำจากการทำข้อเสนอนะครับต่อมานะครับสามขีดนะครับจะเป็นในส่วนของหน้าข้อมูลของเราออกจากระบบเงื่อนไขการบริการต่างๆนะครับแล้วก็ feedback นะสามารถกดเข้าไปดูได้เริ่มจากด้านซ้ายเมนูแรกนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นงานให้เราทำนะก็กดเข้ามาดูได้นะครับเป็นข้อเสนองานมีทั้งการเล่นเกมสร้างรายได้นะครับแล้วก็จะเป็น ซี พี เอ็กซ์ Research จะเป็นการทำเว็บไซต์แบบสำรวจของ ซี พี เอ็กซ์ นะตรงการเล่นเกมเนี่ยก็กดเข้ามาดูได้นะครับมีเกมอะไรให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็เลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับเกมนี้ก็ดาวน์โหลดได้เลยคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหก พันสามร้อยสามสิบหก เหรียญทองนะก็สามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลย ต่อมานะครับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับอันนี้เป็นข้อเสนออีกอันนึงที่จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์การทำแบบสำรวจนะตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะถ้าเราทำผ่านนะครับเราก็จะได้รับจำนวนเต็มตัวอย่างตรงนี้เนี่ย สามหมื่น เหรียญทองนะครับใช้เวลาทำสิบสามนาทีเราก็ลองเข้ามาทำดูได้อันนี้ สองหมื่นสี่พัน นะครับประมาณนี้สำหรับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับต่อมาอันที่สองนะครับก็จะเป็นเมนูการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับในการเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีได้เลยนะครับการเชิญเนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ถอนเงินได้นะแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ในมือถือของเราได้เลยจะเป็น Facebook Line Messenger หรือว่า YouTube TikTok ได้หมดเลยนะครับตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยรับคะแนน หนึ่งพัน คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้ทำข้อเสนองานนะครับได้รับมาหนึ่งคะแนนอย่างน้อยนะถึงเราจะได้รับ หนึ่งพัน รับคะแนนเหรียญทองได้ไม่จำกัดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เราได้ทำการแนะนำไปนะอันนี้คือรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับที่เป็นรูปกระเป๋าเงินสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้คะแนนเหรียญทองในการแลกเปลี่ยนนะครับ ยี่สิบ ห้าร้อย บาทสูงสุดถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีรายการสิบ บาทให้เราเลือกถอนอยู่แต่ว่าจะถอนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับผมสามารถถอนได้ที่ห้าสิบ บาททั้งหมดสองรอบนะกดไปที่ห้าสิบนะครับแล้วก็กดถอนได้เลยเพราะว่าผมเคยถอนไปแล้วนะครับถ้าเรายังไม่เคยถอนเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ wallet ทั้งสองช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดถอนได้เลยผมขาดอีกแค่ แปดพัน คะแนนก็จะสามารถถอนได้ที่สอง สองศูนย์นะครับหรือว่ายี่สิบ บาทนะผมถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอการดำเนินการตรงนี้นะครับผมมันก็จะแจ้งให้เราดูตรงนี้เลยนะครับก็ถอนไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะเงินก็จะเข้าที่ True Money Wallet อันนี้คือขั้นตอนการถอนเงินต่อมานะครับผมรูปเหรียญนะครับเหรียญทองที่มีรูปมือถือเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปเพิ่มเติมนะครับในการเล่นทำเงินนะครับทั้งสามแอปนี้เนี่ยจะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับรูปแบบการเล่นก็จะใช้งานเหมือนกันครับทำเงิน True Money Wallet ได้เหมือนกันเพราะว่าทั้งสามแอปนี้รีวิวให้หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับทั้งสองรายการรายการละห้าสิบบาทก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะแอปนี้ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะครับผมถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับวิธีการทำเงินนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นตัวแมวของเรานะเราจะต้องให้ของเล่นแล้วก็ให้อาหารแมวของเราเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็มีลูกบอลนะครับด้านล่างนะครับก็คือจะต้องใช้ห้าเพชรนะในการทำตรงนี้เราก็กดรับเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการดูแอดโฆษณานะครับแล้วก็ดูแล้วก็รับในส่วนของจำนวนเพชรได้เลยอ่าโอเคนะครับก็รับเพชรได้เลยนะครับหนึ่งเพชรเนาะต่อการดูโฆษณาหนึ่งรอบแต่ถ้าเราอยากรับเพิ่มก็ทำตรงข้อเสนองานได้เลยนะครับพอเรามีจำนวนเพชรครบห้าอันเนี่ยเราก็มากดตรงรูปเบสบอลด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้แมวของเราเนี่ยได้เล่นนะครับแล้วก็จะได้รับตัวเหรียญทองขึ้นมานะครับขั้นตอนการเล่นก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับช่องทางที่จะได้รับคะแนนเหรียญทองเยอะที่สุดเนี่ยคือการทำตรงข้อเสนอและก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ซี พี เอ็กซ์ นะครับตอบแบบสำรวจจะได้รับคะแนนเยอะ มากๆนะครับการจ่ายเงินก็ตามรีวิวเลยนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับหนึ่งร้อยบาทจ่ายเงินเร็วมากนะครับใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับส่วนลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นนะครับมีคลิปสอนให้ด้านล่างสามารถเลื่อนลงไปแล้วก็กดดูด้านล่างได้เลยนะครับจะเป็นวิธีการสมัครแยกไว้ให้วิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับทั้งสามคลิปผมได้ทำแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานในส่วนของเมนูต่างๆก่อนว่ามันคืออะไรนะเริ่มจากด้านบนเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะอ่าอันบนนะครับจะเป็นคะแนนเหรียญทองของเราที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน Truemoney Wallet ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับคะแนนมาในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองวิธีหนึ่งคือการเล่นเกมสองคือการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเขาก็จะแสดงรายละเอียดตรงนี้ให้เราดูนะครับแล้วก็เพชรนะตัวเพชรเนี่ยจะได้รับฟรีนะครับจากการกดรับฟรีตรงนี้แล้วก็ทำข้อเสนองานทุกๆทุกๆหนึ่งอัญมณีเนี่ยจะสำหรับทุกๆหนึ่งร้อยเหรียญทองนะก็คือเราสามารถใช้เหรียญทองของเราในการแลกเปลี่ยนได้หรือว่าคะแนนเหรียญทองในการทำจากการทำข้อเสนอนะครับต่อมานะครับสามขีดนะครับจะเป็นในส่วนของหน้าข้อมูลของเราออกจากระบบเงื่อนไขการบริการต่างๆนะครับแล้วก็ feedback นะสามารถกดเข้าไปดูได้เริ่มจากด้านซ้ายเมนูแรกนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นงานให้เราทำนะก็กดเข้ามาดูได้นะครับเป็นข้อเสนองานมีทั้งการเล่นเกมสร้างรายได้นะครับแล้วก็จะเป็น ซี พี เอ็กซ์ Research จะเป็นการทำเว็บไซต์แบบสำรวจของ ซี พี เอ็กซ์ นะตรงการเล่นเกมเนี่ยก็กดเข้ามาดูได้นะครับมีเกมอะไรให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็เลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับเกมนี้ก็ดาวน์โหลดได้เลยคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบหก เหรียญทองนะก็สามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยต่อมานะครับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับอันนี้เป็นข้อเสนออีกอันนึงที่จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์การทำแบบสำรวจนะตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะถ้าเราทำผ่านนะครับเราก็จะได้รับจำนวนเต็มตัวอย่างตรงนี้เนี่ย สามหมื่น เหรียญทองนะครับใช้เวลาทำสิบสามนาทีเราก็ลองเข้ามาทำดูได้อันนี้ สองหมื่นสี่พัน นะครับประมาณนี้สำหรับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับต่อมาอันที่สองนะครับก็จะเป็นเมนูการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับในการเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีได้เลยนะครับการเชิญเนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ถอนเงินได้นะแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ในมือถือของเราได้เลยจะเป็น Facebook ไลน์ Messenger หรือว่า YouTube TikTok ได้หมดเลยนะครับตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยรับคะแนน หนึ่งพัน คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้ทำข้อเสนองานนะครับได้รับมาหนึ่งคะแนนอย่างน้อยนะถึงเราจะได้รับ หนึ่งพัน รับคะแนนเหรียญทองได้ไม่จำกัดนะครับ สามามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เราได้ทำการแนะนำไปนะอันนี้คือรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับที่เป็นรูปกระเป๋าเงินสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้คะแนนเหรียญทองในการแลกเปลี่ยนนะครับยี่สิบ ห้าร้อยบาทสูงสุดถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีรายการสิบบาทให้เราเลือกถอนอยู่แต่ว่าจะถอนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับผมสามารถถอนได้ที่ห้าสิบบาททั้งหมดสองรอบนะกดไปที่ห้าสิบนะครับแล้วก็กดถอนได้เลยเพราะว่าผมเคยถอนไปแล้วนะครับถ้าเรายังไม่เคยถอนเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ wallet ทั้งสองช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดถอนได้เลยผมขาดอีกแค่ แปดพัน คะแนนก็จะสามารถถอนได้ที่สอง สองศูนย์นะครับหรือว่ายี่สิบบาทนะผมถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอการดำเนินการตรงนี้นะครับผมมันก็จะแจ้งให้เราดูตรงนี้เลยนะครับก็ถอนไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะเงินก็จะเข้าที่ Truemoney Wallet อันนี้คือขั้นตอนการถอนเงินต่อมานะครับผมรูปเหรียญนะครับเหรียญทองที่มีรูปมือถือเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปเพิ่มเติมนะครับในการเล่นทำเงินนะครับทั้งสามแอปนี้เนี่ยจะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับรูปแบบการเล่นก็จะใช้งานเหมือนกันครับทำเงิน Truemoney Wallet ได้เหมือนกันเพราะว่าทั้งสามแอปนี้รีวิวให้หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับทั้งสองรายการรายการละห้าสิบบาทก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะแอปนี้ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะครับผมถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับวิธีการทำเงินนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นตัวแมวของเรานะเราจะต้องให้ของเล่นแล้วก็ให้อาหารแมวของเราเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็มีลูกบอลนะครับด้านล่างนะครับก็คือจะต้องใช้ห้าเพชรนะในการทำตรงนี้เราก็กดรับเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการดูแอดโฆษณานะครับเราก็ดูแล้วก็รับในส่วนของจำนวนเพชรได้เลยอ่าโอเคนะครับก็รับเพชรได้เลยนะครับหนึ่งเพชรเนาะต่อการดูโฆษณาหนึ่งรอบแต่ถ้าเราอยากรับเพิ่มก็ทำตรงข้อเสนองานได้เลยนะครับพอเรามีจำนวนเพชรครบห้าอันเนี่ยเราก็มากดตรงรูปเบสบอลด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้แมวของเราเนี่ยได้เล่นนะครับแล้วก็จะได้รับตัวเหรียญทองขึ้นมานะครับขั้นตอนการเล่นก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับช่องทางที่จะได้รับคะแนนเหรียญทองเยอะที่สุดเนี่ยคือการทำตรงข้อเสนอและก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ซี พี เอ็กซ์ นะครับตอบแบบสำรวจจะได้รับคะแนนเยอะมากๆนะครับการจ่ายเงินก็ตามรีวิวเลยนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับหนึ่งร้อยบาทจ่ายเงินเร็วมากนะครับใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ